สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ชี้เป้าฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพงวันนี้มาถึงวันอังคารนะครับก็จะเป็นบอลเล็กสลับกับทีมชาติเริ่มมีแล้วครับแต่ว่าเป็นทีมชาติฝ่ายหญิงก็ฝากผลงานคัดบอลดีๆทีเด็ดคัดตัวแพงแถวบนสุดมาแล้วไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเรานะครับในนั้นมีคู่ทีเด็ด VIP จัดจำแวววับให้กับสมาชิกในทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดผ่านสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันมีการพูดคุยในนั้นด้วยคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นนี้อย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ อังคารที่3มิถุนายนมียักษ์โคเนนฟินแลนด์อินเตอร์ตูคู2พบกับคู PS อาคาเดเมียเวลา 4 ทุ่มครึ่งมีวันอเมริกาใต้นะครับปรีเมราดิวิซิออนชิลียูเนียนเอสปาโนลาพบกับเดปอเตสลีมาเช่เวลาตี 2มีโคลอมเบียครับหรือว่าโคปาโคลอมเบียโบกาชูเนียเดกาลีพบกับเดปอเตสควินดิโอตี 2แล้วก็ยูฟาเนชั่นลีกนะครับของฝ่ายหญิงโปรตุเกสพบเบลเยียมเที่ยงคืนสเปนพบอังกฤษเที่ยงคืนออสเตรียพบเยอรมนีตี 1:30แล้วก็เนเธอร์แลนด์พบสกอตแลนด์ตี 1:30ครับ เราเริ่มต้นวันนี้ที่ลีกฟินแลนด์นะครับยักษ์โคเนนฟินแลนด์เป็นเกมระหว่างอินเตอร์ตูคู2หรือว่าอินเตอร์ตูคู2พบกับคู PS อาคาเตเมียเวลา 4 ทุ่มครึ่งสถานการณ์ในอันดับตารางเนี่ยอินเตอร์ตูคู2นะครับยืนเป็นอันดับ3ของตารางเรียกว่าผลงานถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือแข่งน้อยกว่า บรรดา2ทีมนำด้วยนะครับในขณะที่คู PS อาคาเตเมียเนี่ยเป็นอันดับที่9ของตารางค่อนข้างที่จะถอยไปในช่วงโซนท้ายๆผลงานฟอร์มการเล่นช่วง5นัดหลังนี่ก็มีข้อแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ฝั่งเจ้าถิ่นอินเตอร์ตูคู2เนี่ยชนะ3จาก5นัดหลังสุดเกมล่าสุดทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยในการถล่มชนะ PK เกสกี้ 5-3 ในขณะที่คู PS อาคาเตเมียแพ้มาตลอด3นัดหลังนะครับเกมล่าสุดแพ้ต่อ MP ขาดลอยอยู่เหมือนกัน1-4 ส่วนเรื่อง Head to Head นี่คู่นี้ปรากฏว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับคืนนี้จะเป็นการพบกันครั้งแรกสุด ในส่วนความพร้อมถือว่าต่างฝ่ายอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีรายงานเรื่องตัวเจ็บตัวแบนอะไรโดยการวางระบบการเล่นเนี่ยคาดว่าอินเตอร์ตูคูจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับก็จะมีพวกเอนโซโกโยฮันสันหรือว่าโวกาเป็นตัวหลักส่วนด้านคู PS จะเป็นระบบ 4-3-3 ใช้งานแกนหลักอย่างพวกบาลเด้คิฟยารีหรือว่าบาเซเน่แฮนดิแคปเปิดมาเป็นอินเตอร์ตูคู2ที่ต่ออยู่ ไม่มากไม่มายนะครับ 1.25 ก็น่าที่จะลุยได้เลยเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างจะเหนือกว่ากันเยอะนะครับทั้งในหลายๆแง่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานช่วงหลังที่เจ้าถิ่นอินเตอร์ตูคู2เนี่ยชนะ3จาก5เกมหลังสุดนะครับ แล้วก็อันดับตารางที่อินเตอร์ตูคูณตอนนี้ยืนเป็นอันดับ3เรียกว่ายืนท้าทาย ทั้งจ่าฝูงทั้งรองจ่าฝูงแบบที่หายใจรดต้นคอเลยทีเดียวนะครับตามหลังอยู่ไม่ไกลเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าชนะเกมนี้ก็จะขยับขึ้นเป็นรองจ่าฝูงแซงหน้าอันดับ2อย่าง OLS ด้วยในขณะที่ QPS เนี่ยอะคาเดเมียนะครับเป็นในทางตรงกันข้ามเตะ7นัดเพิ่งมีแค่10แต้มเท่านั้นเองนะครับอันดับไม่ค่อยดีแล้วก็แพ้มาตลอด3นัดหลังสุดด้วยดังนั้นไม่น่าที่จะมีอะไรผิดไปจากมาตรฐานนะครับอินเตอร์ตูคู2น่าจะเอาชนะได้ น่าอยู่ที่สกอร์สัก 2-0 สกอร์ต่ำครับ ยูเนียนเอสปาโนล่าพบเดปอเตสลีมาเช่ลงเล่นเวลาตี 2เป็นลีกชิลีนะครับพรีเมร่าดิวิซิออนของชิลีซึ่งแต่ละทีมเนี่ยเตะไปประมาณ 10-13 นัดนะครับไม่ค่อยจะเท่ากันสักเท่าไหร่โดยที่ เดปอเตสลิมาเช่ก่อนเกมนี้เป็นอันดับที่13ของตารางแต่ว่าก็ยังไม่แย่เท่าเจ้าถิ่นนะครับยูเนียนเอสปาโนล่าที่ยืนอันดับ15เป็นรองบ๊วยเลยเตะ11นัดเพิ่งมีแค่6คะแนน ฉะนั้นเรื่องของผลงานช่วงหลังนี่ก็ชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้ยูเนียนเอสปาโนล่า แพ้มาติดต่อกัน4นัดนะครับก่อนที่เกมล่าสุดจะฮึดขึ้นด้วยการชนะ GV ซานโฮเซ่4-0แต่ว่าก็เป็นในฟุตบอลถ้วยนะครับในขณะที่เดปอเตสลิมาเช่นี่ถือว่าสลับกันมีแพ้มีชนะตลอดในช่วงหลังเกมล่าสุดชนะได้นะครับชนะยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลี 2-0 Head to Head ผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับคืนนี้จะเป็นการพบกันครั้งแรกสุด สภาพทีมสำหรับเจ้าถิ่นนะครับยูเนียนเอสปาโนล่าเนี่ยขาดกองหน้าตัวเป้านะครับเดียโกโรเบรสที่เกมที่แล้วเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงต้องออกนะครับก็มีปัญหาบาดเจ็บไม่น่าจะลงเล่นได้ในเกมนัดนี้ในขณะที่ฝั่งของผู้มาเยือนเดปอเตสลิมาเช่ ต้องขาดโยนาธานอันเดียนะครับที่เป็นแบ็คขวาเกมที่แล้วเล่นได้แค่20นาทีเท่านั้น ฉะนั้นการจัดทีมของสองฝั่งก็คงจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับจากเกมที่แล้วเนี่ยบางจุดอันรวมถึงตัวที่ทดแทนตัวที่บาดเจ็บไปด้วยยูเนียนเอสปาโนล่าใช้เป็นระบบ 3-4-3 ก่อนหน้าตัวเป้าก็น่าจะเปลี่ยนเป็นอิกนาซิโอเฮราดิโนนะครับในขณะที่ เดสปาเตสลิมาเช่ใช้เป็น 4-1-4-1 หอกเป้าเป็นเนลสันดาซิวา แฮนดิแคปเปิดมาให้ยูเนียนเอสปาโนล่าเป็นต่ออยู่นะครับ 0.25 เพราะฉะนั้นก็เลือกไม่ยากครับในการที่จะสวนรองอยู่ทางฝั่งเดปาเตสลิมาเช่ ไปนะครับ มองว่าอาจจะลุยได้เลยเหมือนกันอีกคู่หนึ่งเพราะว่าต่างฝ่ายฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยแตกต่างกันชัดเจน โดยที่แม้ว่าเอสปานโยล่านะครับยูเนียนเอสปานโยล่าจะมีชัยชนะให้เห็นบ้างในช่วง5นัดหลังที่พวกเขาชนะ2เนี่ยแต่ว่าเป็นชัยชนะในฟุตบอลถ้วยอย่างเดียวเลยครับถ้าเป็นเฉพาะในเกมลีกเนี่ยพวกเขาเดินหน้าแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับมาถึง5นัดติด เพราะนั้นมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยนะครับอันดับเนี่ยก็รูดลงมาอยู่ที่รองบ๊วยแล้วผ่าน11นัดมี6แต้มเท่านั้นเองเพราะนั้นสถานการณ์ของเดปอเตสลิมาเช่เนี่ยอยู่ในจุดที่ดีกว่าเยอะเลยเมื่อแม้ว่านะครับแม้ว่าอันดับตารางของเดปอเตสลิมาเช่เนี่ยจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับยืนเป็นที่13ในตอนนี้แต่ว่า3นัดหลังสุดของการเล่นเกมลีกพวกเขาชนะได้2เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่เลวร้ายเลยทีเดียวสำหรับผลงาน ในช่วงหลังของเดปอเตสลิมาเช่ดังนั้นเกมนี้ นอกจากจะลุ้นเสมอได้แล้วยังมองว่าถึงชนะได้เลยนะครับสำหรับลิมาเช่ให้บุกชนะที่สกอร์สัก2-1สกอร์สูงครับ จากชิลีไปที่โคลอมเบียนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยของโคลอมเบียหรือว่าโคปาโคลอมเบียเกมระหว่างโบคาจูเนียร์เดกาลีพบกับเดปอเตสควินดิโอลงเล่นในเวลา 2:00 ตามเวลาบ้านเรา โดยสถานการณ์ในลีกนะครับของพวกเขาลีกโคลอมเบีย โบคาจูเนียร์เดกาลีเนี่ยเป็นอันดับที่16แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นเดปอเตสควินดิโอที่ยืนอันดับที่12ดังนั้นผลงานในช่วงหลังก็ออกมาตามอันดับตารางนะครับว่าโบคาจูเนียร์เดกาลีเนี่ยชนะแค่เกมเดียวจากช่วง5นัดหลังเป็นแพ้ไปถึง3นะครับเกมล่าสุดก็ออกไปแพ้เดปอร์ติโวกาลี1-2ทำให้2นัดหลังแพ้รวดส่วนทางฝั่งเดปอเตสกินดิโอนี่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ชนะใครมา3เกมซ้อนแต่ว่าเกมล่าสุดถือว่าฟื้นขึ้นได้นะครับในการชนะชีโก้ FC 2-1ผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้เนี่ย เคยเจอกันมา7ครั้งนะครับตามที่สถิติมีบันทึกไว้ น่าสนใจว่าไม่เคยออกผลเสมอเลยนะครับเป็นโบคาจูเนียร์เดกาลีชนะ4เดปอเตสกินดิโอชนะ3ก็ถือว่าคู่คี่สูสีนะครับไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ฉีกไปกว่ากันนักแต่ว่าเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโบคาจูเนียร์เดกาลีเปิดบ้านทะลวงเดปอเตสกินดิโอไปถึง4-0ความพร้อมของโบคาจูเนียร์เดกาลีอยู่ในจุดที่ก็ค่อนข้างดีนะครับขาดตัวเจ็บก็แค่ราย2รายอย่างเช่นดาเล็กซานโดกาเซียที่เจ็บจากเกมที่แล้ว ส่วนด้านเดปอเตสกินดิโอต้องเช็คสภาพของฮวนกูเอโร่นะครับที่ดูจะเจ็บมาจากเกมที่แล้วเหมือนกันรวมไปถึงมีตัวแบนเพิ่มขึ้นมา1รายด้วยคือมาเตโอเวลาสโก การจัดทัพนี่คาดว่าต่างฝ่ายต่างจะใช้เป็น 4-3-3 นะครับโดยที่เจ้าถิ่น โบคาจูเนียร์เดกาลีฝากความหวังกองหน้าตัวเป้าไว้ที่ ยอนเอ็มพอนซาส่วนทางฝั่งของเดปอ เตสกินดิโอนะครับก็จะใช้ระบบเดียวกันแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นแบรนดอนไคเซโด แฮนดิแคปอยู่ที่ศูนย์กลมๆไม่ได้มีใครเป็นต่อแต่ว่าก็ไม่น่าที่จะเลือกยากอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดปอเตสกินดิโออยู่ในจุดที่ดีกว่าก็หลายๆมิติหลายๆปัจจัยเหมือนกัน โดยที่โบคาจูเนียร์เดกาลีเนี่ยผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับในทั้งภาพรวมการเล่นเย่าเยือนหรือแม้กระทั่งการเล่นในบ้านตัวเองนะครับ5นัดหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง4เกมด้วยกัน ขณะที่ฝั่งของเดปอเตสกินดิโอเนี่ย แม้ว่าผลงานในลีกก็จะไม่ได้สู้ดีนักนะครับโดยที่พวกเขาไม่ชนะใครตลอด3เกมหลังแต่ว่าเกมล่าสุดลงเล่นในฟุตบอลถ้วยสามารถที่จะกำชัยได้นะครับเหนือโบยากาชิโก้เพราะฉะนั้นความมั่นใจเรื่องของ ความต่อเนื่องครับโมเมนตัมก็ต้องชี้ไปทางฝั่งเดปอเตสกินดิโอ ว่าก็น่าจะถึงกับบุกมาชนะได้เลยเหมือนกันนะครับให้อยู่ที่สัก 1-0 สกอร์ต่ำครับ ถัดมาไปที่ฟุตบอลทีมชาติกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของ ยูฟ่า เนชั่นส์ลีกพิเศษก็ตรงที่เป็นฝ่ายหญิงด้วยนะครับเป็นเกมของพวกสาวๆ เราเริ่มที่เกมระหว่างโปรตุเกสกับเบลเยียมลงเล่นเวลาเที่ยงคืนซึ่งเป็นเกมของกลุ่ม3ลีก A ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายนะครับโดยที่คืนนี้เนี่ยลงเล่นเป็นนัดสุดท้ายทุกคู่เลย นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งสถานการณ์ของกลุ่ม3กลุ่มของคู่นี้นะครับทั้งคู่ปรากฏว่ากอดคอกันตกรอบเรียบร้อยแล้วโปรตุเกส มี4แต้มจาก5นัดแล้วก็เบลเยียมมีแค่3แต้มจาก5นัดโปรตุเกสยืนอันดับ3เบลเยียมยืนอันดับ4ดังนั้น ความหมายของเกมนี้ก็คือการหนีบ๊วยให้ได้นะครับเพราะว่าใครที่เป็นบ๊วยก็จะต้องตกชั้นลงสู่ลีก B ฉะนั้นผลงานช่วงหลังของทั้งสองฝ่ายก็เอียงไปในทางดูไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่โปรตุเกสแพ้ติดต่อกันมา3นัดติด โดยที่แต่ละเกมเนี่ยโดนยิงยับเลยนะครับ แพ้สเปน 4-2 แพ้สเปนอีกครั้งหนึ่ง 7-1 แล้วก็เกมล่าสุดแพ้ต่ออังกฤษครึ่งโหล 6-0 ส่วนฝั่งเบลเยียมเนี่ยเร็วๆนี้มีชัยชนะนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดก็แพ้ด้วยเหมือนกันแพ้ต่อสเปน1-5 ซึ่งทำให้5นัดหลังสุดพวกเธอแพ้ไปถึง4เกมด้วยกัน ในแง่ผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้โปรตุเกสกับเบลเยียม ทีมหญิงนะครับเจอกันมา5ครั้งพอดีต่างฝ่ายต่างชนะได้2แล้วก็เสมอ1เกมล่าสุดเมื่อ27กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโปรตุเกสชนะ1-0ความพร้อมของ2ทีมเนี่ยโปรตุเกสอยู่ในจุดที่ดีนะครับสามารถใช้งานชุดที่ แข็งแกร่งที่สุดของพวกเธอได้ ในขณะที่เบลเยียมอาจจะมีต้องเช็คฟิตอยู่ราย2รายนะครับอย่างเช่นดาวิน่าฟิลเยนหรือว่าคาซันดามิสซิโปที่เกมที่แล้วนะครับเล่นได้แค่ครึ่งเดียว ส่วน line up การจัดทีมที่คาดโปรตุเกสจะมาในระบบ 3-5-2 หน้าคู่เป็นไดอาน่าซิลวากับอาน่าคาเปตาฝั่งเบลเยียมใช้เป็น 3-4-3 แผงรุกเนี่ยจะมีเฟลี่เดลาคา ยาเน่เทอร์ลิงแล้วก็เทซ่าวูเลียดแฮนดิแคปเปิดมาให้โปรตุเกสเป็นต่ออยู่ 0.25 ก็น่าจะเพราะด้วยความที่ได้เล่นในบ้านนะครับเพราะว่าเอาจริงผลงานของคู่นี้แทบไม่ได้มีข้อแตกต่างเลยต่างฝ่ายต่างอยู่ในจุดที่แย่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรตุเกสเนี่ยอย่างที่ว่านะครับ3เกมหลังโดนยิงพรุนเละเทะเลยโดนสเปน2นัดเนี่ย11ประตูแล้วก็เกมล่าสุดแพ้อังกฤษครึ่งโหล 6-0 ดังนั้นทำไปทำมาดูไปดูมาโปรตุเกสอาจจะไม่ได้เหนือกว่าเบลเยียมอย่างที่ แฮนดิแคปกำหนดมานะครับบางทีอาจอยู่ฝั่งเบลเยียมน่าจะมีลุ้นมากกว่าเชื่อว่าเบลเยียมไม่น่าที่จะถึงแพ้ในเกมนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆพวกเธอก็มีชัยชนะให้เห็นอยู่บ้างในช่วงหลังๆก็ถือว่าฟอร์มยังอาจจะเข้าที่เข้าทางกว่าโปรตุเกสอยู่นิดหนึ่งเชื่อว่าเบลเยียมน่าจะกลับออกไปพร้อม1แต้มที่ผลเสมอ2-2สกอร์สูงครับ สเปนพบอังกฤษลงเล่นในเวลาเที่ยงคืนก็เป็นเกม ยูฟ่า Women's Nations League นะครับ Nations League ของฝ่ายหญิงที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับคู่เมื่อกี้นะครับคู่ระหว่างโปรตุเกสกับเบลเยียม เป็นเกมของกลุ่ม3ลีก A โดยที่สเปนกับอังกฤษเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่มกันนะครับสเปนมี12แต้มอังกฤษมี10แต้มดังนั้นใครชนะก็จะได้แชมป์กลุ่มและก็จะ ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ Nations League Finals นะครับที่เป็นรอบชิงแชมป์ ซึ่งสเปนเนี่ยขอแค่ผลเสมอได้นะครับ ผลงานช่วงหลังถือว่าสเปนกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับทีมอันดับ2ของโลกในตาราง FIFA World Ranking ฝ่ายหญิงเพราะว่าชนะมาถึง4จาก5นัดหลังสุดแล้วก็ชนะมารวด3เกมซ้อนมีชนะโปรตุเกสแบบไปกลับ 4-2 กับ 7-1 เกมล่าสุดถล่มเบลเยียม5-1ในขณะที่อังกฤษนี่ภาพรวมก็โอเคอยู่เพราะว่าเป็นฝ่ายชนะได้3จาก5นัดหลังสุดแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีแพ้นะครับแพ้เบลเยียมก่อนที่เกมล่าสุดจะถล่มโปรตุเกสไป 6-0 ผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้ออกคู่ขี้สูสีนะครับ ในการเจอกัน5นัดหลังสุดต่างฝ่ายต่างชนะได้2แล้วก็เสมอ1 2นัดหลังสเปนชนะอังกฤษ 1-0 อังกฤษก็ชนะสเปนคืน 1-0 แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยคู่นี้ยิงกันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสกอร์ค่อนข้างที่จะ ต่ำเลยในช่วง4จาก5นัดหลังสุดที่พบกัน สภาพทีมของ2ฝั่งในวันนี้สเปนขาดตัวเจ็บอยู่ประมาณ2รายเทเรซาอัลเบเรรากองกลางจากเรอัลมาดริดแล้วก็ ลายาโกดีนากองหลังจากอาร์เซนอลส่วนฝั่งของอังกฤษทีมสิงโตหญิงเนี่ยขาดพวกลอเรนเจมส์กองหน้าจากเชลซี เอล่ามอริสกองหลังจากสเปอร์แล้วก็เคล่าเรนเดลผู้รักษาประตูจากแมนยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามบรรดาตัวเจ็บที่ว่ามาของสองฝั่งเนี่ยถอนตัวไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ด้วยทำให้การจัดทีมเนี่ยน่าจะคงเดิมจากนัดที่แล้วสเปนจะใช้เป็นระบบ 4-3-3 หอกเป้าเป็นเอสเธอร์กอนซาเลส ส่วนทางด้านอังกฤษก็สู้ด้วย 4-3-3 เหมือนกันกองหน้าตัวเป้าเป็นอักเนสบีเวอร์โจนส์ แฮนดิแคปเป็นกระทิงสาวสเปนที่ต่ออยู่ 1.0 ก็ถือว่าสูงพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าก็น่าที่จะลองวัดใจ พวกเธอดูนะครับเพราะว่าอะไรหลายอย่างก็ดูเหนือกว่าอังกฤษอยู่พอสมควรโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในช่วงหลังสเปนนี่ยิงคู่แข่งเป็นว่าเล่นเลยครับอย่างที่ว่าคือชนะโปรตุเกสแบบไปกลับ 4-2 กับ 7-1 ตามด้วยเกมล่าสุดก็บุกชนะเบลเยียมอีก5-1 เพราะนั้นถือว่าพวกเธอกำลัง top peak เลยก็ว่าได้ในขณะที่อังกฤษนะครับอาจจะชนะโปรตุเกสในเกมล่าสุดถึง 6-0 แต่ว่าย้อนไป ในเกมที่แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ออกไปแพ้เบลเยียม2-3 นะครับเพราะนั้น ชัดเจนว่าอังกฤษเมื่อเล่นนอกบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งสักเท่าไหร่แล้วก็ ไปเทียบกับสเปนแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสเปนที่ดูเหนือกว่า โดยเฉพาะนัดนี้ก็เล่นในแดนกระทิงดุด้วยนะครับก็ให้สเปนเป็นฝ่ายชนะ สกอร์ประมาณ 2-0 สกอร์สูงครับ ออสเตรียพบเยอรมนีอีกหนึ่งคู่ของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกหญิงลงเล่นเวลา 1:30 คู่นี้เป็นเกมในกลุ่ม1ลีก A สถานการณ์เนี่ยเยอรมนีผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมุ่งหน้าไปสู่การเล่นรอบน็อกเอาท์เพื่อชิงแชมป์หลังจากที่เตะ5นัดชนะ4เสมอ1ยืนยันการ จบที่แชมป์กลุ่ม ส่วนฝั่งของออสเตรียเนี่ยเป็นอันดับ3ของตารางมีแค่6แต้มจาก5นัดแต่ว่าก็ยืนยันการจบที่ตรงนี้นะครับไปต่อที่รอบเพลย์ออฟหนีตายผลงานช่วงหลังของออสเตรียก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มา3เกมซ้อนแต่ว่านัดล่าสุดก็กำชัยชนะได้นะครับเหนือสกอตแลนด์1-0ในขณะที่เยอรมนี ร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับอินซีเหล็กสาวทีมอันดับ3ของโลกชนะติดต่อกันมา4นัดแล้วก็ยิงถล่มคู่แข่งแบบ4ประตูในทุกนัดด้วยนะครับแล้วก็มี1เกมที่ชนะสกอตแลนด์6-1ก่อนที่นัดล่าสุดจะยิงเนเธอร์แลนด์4-0ผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้ออกมาโอ้โหเยอรมนีถือไพ่เหนือกว่าแบบ ไม่มีอะไรที่จะมาเทียบได้เลยครับเพราะว่าเป็นฝ่ายเอาชนะออสเตรียได้ทั้งหมดในการเจอกัน6ครั้งเกมล่าสุดก็ยิงออสเตรียไป4-1เมื่อต้นปี สภาพความพร้อมของออสเตรียต้องขาดผู้เล่นไป เล็กๆน้อยๆนะครับ1รายคือลิซ่าคอฟกองหน้าจากไฟรบวกที่เจ็บต้องถอนตัวไปในขณะที่เยอรมนีเนี่ย สมบูรณ์พร้อมเลยนะครับสามารถใช้งานผู้เล่นที่ดีที่สุดในชุดปัจจุบันได้ทั้งหมดการวางหมากของออสเตรียคาดว่าจะมาระบบ 4-1-2-1-2 เหมือนเกมที่แล้วที่ชนะสกอตแลนด์ หน้าคู่เป็นยูเลียแฮคเคิลสเบิร์กฟูเอลเลอร์ ยืนกับลิลี่เพิร์ชเชลเลอร์ในขณะที่เยอรมนีใช้เป็น ระบบมาตรฐาน 4-2-3-1 ระบบยอดฮิตนะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นเลอาชูเลอร์ซึ่งนัดที่แล้วยิง2ประตูใส่เนเธอร์แลนด์ แฮนดิแคปเป็นเยอรมนีที่ต่ออยู่ 1.5 แม้จะดูค่อนข้างแพงแต่ว่าลุยได้เลยนะครับเยอรมัน หรือว่าเยอรมนีหรือว่าอินเซเล็กสาวเนี่ย เหนือกว่าออสเตรียอยู่เยอะนะครับเรียกว่าเทียบอะไรกันแทบไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานภาพรวมเรื่องของผลงานระยะหลังเรื่องของตัวผู้เล่นความแข็งแกร่งภายในทีมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง head to head ที่เยอรมัน ชนะออสเตรียมาตลอด6ครั้งดังนั้นเกมนี้ สบายๆนะครับสำหรับเยอรมันในการที่จะบุกชนะแม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้วก็ตาม สกอร์ให้อยู่ที่สักประมาณ3-0นะครับก็สกอร์สูง ปิดท้ายวันนี้ที่คู่ของเนเธอร์แลนด์กับสกอตแลนด์ ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกหญิงเวลา 1:30 ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับคู่เมื่อสักครู่นะครับคู่ระหว่าง เยอรมนีกับออสเตรียแต่ว่าสถานการณ์ของ2ทีมนี้นี่ก็ชัดเจนไว้แล้วนะครับว่าเนเธอร์แลนด์จบอันดับที่2เป็นรองแชมป์กลุ่มแน่ๆแล้วก็ไม่ได้ไปต่ออะไรในขณะที่สกอตแลนด์ต้องไปต่อนะครับแต่ว่าเป็นการตกชั้นลงไปสู่ลีก B เพราะว่าเล่น5นัดแพ้ซะ5นัดรวด ฉะนั้นในแง่ของผลงานช่วงหลังแตกต่างกันเยอะนะครับ เนเธอร์แลนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่แพ้ใครมา4เกมซ้อนเป็นชนะรวด3นัดแต่ว่าพอมาเจอของแข็งโป๊กนะครับทีมหัวแถวของโลกอย่างเยอรมนีก็แพ้ไปขาดลอย0-4ในขณะที่สกอตแลนด์อย่างที่ว่านะครับพวกเธอแพ้ทั้ง5นัดในการลงเล่นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกรอบนี้ เกมล่าสุดลงเล่นในบ้านตัวเองก็แพ้ต่อออสเตรีย0-1ในส่วนผลการเจอกันโดยตรงเคยเจอกันมา3ครั้งเนเธอร์แลนด์ชนะ 100% นะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์บุกชนะ2-1ตัวเจ็บของเนเธอร์แลนด์ทีม อัศวินสีส้มหญิงนะครับขาดแค่ชานเต้ดอมพิกซึ่งเป็นกองหน้าตัวสำรองไม่ได้สำคัญอะไรสักเท่าไหร่ในขณะที่สกอตแลนด์ตัวที่เจ็บต้องถอนไปเนี่ยมีประมาณหนึ่งนะครับอย่างเช่นซามันธาเคอร์เจนรอสหรือซาร่าเอเวนส์ แฮนดิแคปเป็นเนเธอร์แลนด์ที่ ต่ออยู่แบบแพงๆเลยนะครับแพงจัดเลยคือ 2.0 แต่ว่าแน่นอนว่าลุยได้เลยสำหรับการอยู่ฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะว่าก็เช่นเดียวกันกับคู่ที่แล้วนะครับคือแทบทุกมิติเนี่ยเนเธอร์แลนด์ดีกว่าสกอตแลนด์แทบทั้งหมด ต่อให้จะ เรียบร้อยแล้วกับบทสรุปของกลุ่มนะครับที่เนเธอร์แลนด์ได้อันดับ 2 ของกลุ่มไม่ได้ไปต่อในรอบชิงแชมป์แต่ว่าเกมนัดนี้เล่นในบ้านตัวเอง แล้วก็สถิติที่ผ่านมาเนี่ยเนเธอร์แลนด์ชนะสกอตแลนด์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ3เกมซ้อน ดังนั้นเนี่ยไม่น่ามีอะไร ที่จะพลิกโผได้หรือว่าผิดคาดไปได้นะครับโดยเฉพาะว่าสกอตแลนด์เนี่ยออกไปเยือนคู่แข่งนะครับ3นัดหลังแพ้รวดเลยแพ้ทีมอย่างฟินแลนด์แพ้ทีมอย่างออสเตรียแล้วก็โดนเยอรมนียิงไป6-1อะไรแบบนั้นฉะนั้นเกมนี้ไม่น่ามีอะไรพลิกเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะที่สักประมาณก็ 3-0 สกอร์สูงครับ เรียบร้อยแล้วกับฟุตบอลวันอังคารที่ 3 มิถุนายนนะครับก่อนจากกันย้ำอีกครั้งว่าฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในมีคู่ทีเด็ด VIP สวยๆที่คัดมาแล้วให้สมาชิกทุกวันพร้อมกับมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันมีการพูดคุยในนั้นด้วยนะครับขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับการเข้าร่วมกลุ่มของเราไปสรุปสกอร์แต่ละคู่นะครับอินเตอร์ตูคู2กับ QPS อะคาเดเมียให้เจ้าถิ่น 2-0 สกอร์ต่ำยูเนียนเอสปาโนล่ากับเดปอเตสลิมาเช่ให้ทีมเยือนบุกชนะ 2-1 สกอร์สูงโบคาจูเนียเดกาลีกับเดปอเตสควินดิโอให้ทีมเยือนชนะ 1-0 สกอร์ต่ำ โปรตุเกสกับเบลเยียมนะครับฟุตบอลหญิงให้เสมอกัน 2-2 สกอร์สูงสเปนกับอังกฤษให้สเปน 2-0 สกอร์สูงออสเตรียกับเยอรมันให้เยอรมันบุกชนะ 3-0 สกอร์สูงเนเธอร์แลนด์กับสกอตแลนด์ให้เนเธอร์แลนด์ 3-0 สกอร์สูงครับ ดังนั้นตัวที่คัดแล้วตัวที่มองว่าลุยได้เลยก็จะมีพวกเดบอเตสลิมาเช่หรือว่าเยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ในบอลหญิงยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แถมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยรวมถึงเข้ากลุ่มด้วยจะยอดเยี่ยมมากๆนะครับโค้ชซันครับตัวแพงขอลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่เช่นเดิมลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ